สวัสดีค่ะต้นหลิวเองนะคะ ตอนนี้ค่ะต้นหลิวก็อยู่ที่ Solar Gard สำนักงานใหญ่ค่ะ ซึ่งต่อไปนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าต้นหลิวกันบ่อยขึ้น ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ต้นหลิวจะพาไปดูค่ะว่า Solar Gard ของเรามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปกันเลยค่ะ Solar Gard ของเราค่ะ เป็นฟิล์มกรองแสงคุณภาพแบบพรีเมียมเลยนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งวันนี้ค่ะ Solargard Corporation นะคะเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทย ส่วนจุดเด่นของเขานะคะ เริ่มต้นค่ะที่น่าสนใจมากเลย เราเป็นบริษัทเดียวกันค่ะ กับการที่ผลิตกระจกให้กับรถยนต์แบรนด์ชั้นนำนั่นก็คือ SAINT GOBAIN ไม่ว่าจะเป็น Porsche ค่ะ Audi แล้วก็ Tesla ด้วยรวมถึงแบรนด์อื่นๆ อีกมากมายด้วยค่ะ ไม่ได้มีแค่ในรถยนต์เท่านั้นนะคะ กระจกในอาคารเราก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าบอกไปเนี่ยทุกคนว้าวแน่นอนเลย อย่างเช่นแลนด์มาร์คค่ะที่ประเทศฝรั่งเศสอย่างไอเฟลทาวเวอร์แล้วก็ลูฟมิวเซียมด้วย ไกลไปก็ฝากถ่ายรูปอวดต้นหลิวด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณภาพของเราก็ได้ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าป้องกันความร้อนได้ดีมากๆด้วยอย่างช่วงนี้ รังสี UV แรงมากของเรานะคะ ป้องกันได้เกือบ 100%ด้วย แล้วก็ค่า IRR ค่ะเรียกว่าเป็นค่าความร้อนมันร้อนผิวเหลือเกินก็ป้องกันได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะที่สำคัญเลยค่ะ ความเคลียร์ชัดของเขานั่งข้างในเนี่ยมองเห็นทัศนวิสัยข้างนอกได้ดีมาก แอบมองคนข้างนอกได้เลยนะคะ ไม่เชื่อมาดู โอ้โห โอ้โห เรามีหลากหลายแพ็กเกจให้เลือกด้วยอยากได้แบบไหนบอกได้เลยค่ะ warranty เรามีให้ถึง 8 ปีเต็มเลยค่ะ วันนี้อยากได้แพ็กเกจไหน ทักมาได้เลยนะคะ